แล้วก็เคสต่อไปก็ของไทรอยด์มีน้องอีกคนหนึ่งแต่คนนี้เขายังไม่ไปตรวจว่าเป็นไทรอยด์หรือไม่เป็นไทรอยด์แต่ว่าเขาก็ไม่อยากตรวจเพราะว่าเขาเป็นเยอะเป็นพวกเบาหวานเป็นพวกความดันด้วย แล้วพี่ก็เลยแนะนำให้เขากินไปหนึ่งกล่องจัดสี่สีพอกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่ไปถามอีกทีเขาบอกว่ามันดีขึ้นเยอะมากเลยจนคอที่บวมๆอยู่ยุบยุบเหมือนกันเหมือนกับเคสอื่นก็ตั้งแต่วันนั้นมาน้องก็กินเจลตลอดแล้วก็กินทั้งครอบครัวจ้ะ
ก็คือที่พี่อมรจัดไปให้สี่สีหนึ่งกล่องนี่ก็คือเฉลี่ยกินได้ประมาณเจ็ดวันใช่ไหมคะ
จ้ะ
กินไปเจ็ดวันอาการที่คอบวมก็ยุบลงเลยนะคะ
จ้ะยุบแล้วก็ไม่มีอาการปวดแล้วก็เสียงก็กลับมา
ถือว่าแบบเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ
เร็วมากค่ะอันนี้คือเขาเขากินเขากินพวกสมุนไพรเยอะแล้วก็เสียงเริ่มหายแล้วคอเริ่มบวมคุณหมอบอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษลองแนะนำให้เขากินก่อนหนึ่งวันก่อนหนึ่งวันสี่ซองสีม่วงแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียวเข้มแล้วก็สีแดงตามเซตของไทรอยด์เป็นพิษกินวันเดียวตื่นเช้ามาคอยุบจากบวมๆอยู่
คนไข้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงจ้ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
ก็ ห้าสิบกว่าๆจ้ะ
คือกินไปแค่คืนเดียวเท่านั้นเหรอ
ขึ้นเดี๋ยวให้อัดทีเดียวเลยสี่ซองพี่ก็เลยให้เขากินเขาให้เขาไปเลยสี่ซองแล้วก็ตื่นเช้ามาเขาบอกว่ามันมันยุบแล้วมันก็มีแรงแล้วมันก็ไม่เหนื่อย